ผู้ใดถือเลขบ่น้อจ้ะ แม่พิมพ์บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยช่วงนี้จักว่ายากอีหยังแหน่ ผู้ใดถูกก็ดีใจนำกันเนาะจ้ะเนาะ บ่ถูกก็บ่เป็นหยังสู้ต่อ เลขก็ออกบ่ค่อยอันตรงเป้าปานใดดอกจ้ะแต่ว่าเลขแม่พิมพ์ฝันนั่น ฝันว่าฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเบอร์โทรศัพท์แม่พิมพ์ก็ แปดเก้าห้าเนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์เลยหมุนซื้ออยู่หั่นล่ะจ้ะ ก็เลยพอได้จอมจักหน่อยอยู่ เลขเบอร์โทรศัพท์แม่พิมพ์ล่ะจ้ะออก หมุนเอาอยู่หั่นล่ะจ้ะแปดเก้าห้าเอาซั่น ออกอีหลี แต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาดีใจเพิ่นว่าเพิ่นถูก พออาทิตย์ก็ฝัน แต่ว่ามันเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าพออาทิตย์เลขเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยว่าเจ็ดกับหนึ่งมันจะตัวเดียวกันเพิ่นว่าเพิ่นเลยก็ซื้อเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นเลยถูกเพิ่นเลยดีใจหลายจ้ะ จังใดก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะช่วงนี้แม่พิมพ์ก็ยุ่งยาก ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อจ้ะ ขายคนละฟิวดีบ่ก็จังว่าว่านี่ล่ะ ทั้งไปส่งของทั้ง พระอุทิศก็ไปแต่หน้า แม่พิมพ์ก็เลยบ่ค่อยอันมีผลงานปานใดเนาะค่ะเนาะจ้ะก็บ่เป็นหยังจ้ะจังใดก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะยังก็โทรมาหากันโลด ผู้ใดถูกหลายก็มาซื้อคอลลาฟิลมาซื้อคอลลาเจน สบู่ผิวสวยซอยแม่พิมพ์เด้อจ้ะ งวดหน้าก็จะได้มีโชคนำกันหลายๆเนาะค่ะเนาะ ก็เลขกับเขา หมุนเอาก็สิถูกอยู่จ้ะ ผู้เพิ่นวิ่งเพิ่นหยังเพิ่นก็ได้ จังใดก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจกันไปมีหยังก็ โทรเข้ามา ผู้ใดฝันดีฝันเด็ดก็โทรมาเว้าสู่แม่พิมพ์ฟังได้เด้อจ้ะ ผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของทิศแม่พิมพ์มีโชคให้เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็คือว่าพายุสิเข้า
ฝนสิตก
ฝนสิตกลมสิแห้งคัก ผู้ใดถูกก็ดีใจนำกันจะบ่ถูกก็บ่เป็นหยังเนาะงวดหน้าก็ตามต่อแต่ก็ ซื้อพอได้ฟังจะอย่าไปอันอีหยังหลายแม่พิมพ์ก็คือกันละช่วงนี้ เศรษฐกิจบ้านเฮานั่นข้าวยากหมากแพงหลายจักหยังเป็นหยัง ซักหน้าบ่ถึงหลังละจะซุมื้อนี้ ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงแหน่เพื่อความสนุกสนาน มีหยังก็เฮ็ดไปงานการเฮาก็ได้แม่พิมพ์ก็ได้
คนถือคนโทรมาเล่นน้ำหลายคนอยู่เรื่องเศร้า
ผู้เพิ่นถูกเพิ่นก็โทรมาหลายอยู่จ้ะ ผู้บ่ถูกก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ก็ แล้วแต่ดวงคือว่านั่นล่ะยามมันมามันก็มายามมันก็ บ่มาซื้อไปจังได้มันก็วิตแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะ ไปออกไปทั่วทีปเลขเนาะเขาที่เนาะออกบ่ตรงเป้าหมายเป็นใดจ้ะ
โอ้ย ตามก็ตามเป้าเลย
ออกไป จักไปจังไดมาจังไดก็เลยงงคือกันจ้ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันฝันดี
วันหนาวไหมกันฝันดี
ก็ฝันก็ว่าฝันดีอยู่เด้เนาะแต่ว่าคัน แต่ว่ามีพิมพ์ฝันว่าฟ้าผ่านั่นฟ้าผ่าตูมนั่นเพิ่นว่าจะมีโชคตามมาภายหลังมันยามใดแต่ว่าเก้าหนึ่งเก้านั่นโอ้งวดบางหนึ่งซื้อหลายจ้ะ ซื้อคักซื้อแน่เก้าหนึ่งเก้า
เลขอันยังตัวเลขไอ้รหัสรหัสของอัน
มาออกน้ำ หลัง
อุปกรณ์นั้นมาให้
ออกน้ำหลังคักแน่คุณแม่ เอฟ ซี อยู่อัน อยู่ไสก็หมู่บ้านเพิ่นโทรมาเพิ่นถูกเพิ่นว่า เพิ่นนำจ้ะเพิ่นตาม
เพิ่นตามบ่
เพิ่นตามเลขเพิ่นเก่าหนึ่งเก่าเพิ่นเพิ่นถูกเพิ่นดีใจหลายลูกชายก็โทรมาโอ้ยแม่มืองวดวังหันซื้อคักแน่เก่าหนึ่งเก่า งวดนี้ก็เลยบ่อันตามเพิ่นว่าหันบ่ตามมันผัดออก
นี่เด้อ เอฟ ซี เอ้ยเลขเข้าอยู่นี่งวดนี่ ห้าแปดตรงๆเลยเลขปฏิทินเงินล้าน หอดบนเลี้ยวจักหม่องเลย ไปทายไว้หม่องนึงออกหม่องนึงถ้าว่านี่แหละของเดือนเมษานี่เด้อ เอฟ ซี เดือนสี่เดือนเมษานี่ งวดหนึ่งอันนี้แหละมันเข้าห้าแปด ตรงๆเลยนี่ ว่าพอที่ให้เบิ่งพอที่มาเปิดเบิ่งโอ้เสียดายคัก แต่ว่าบัตรของงวดเดือน เดือนหน้าวันที่สองเดี๋ยวพอที่จะเปิดให้เบิ่งอันนี้ของงวดมึงหนึ่งหัน นี่เด้อ เอฟ ซี งวดต่อมานี่ นี่ล่ะเบิ่งอันนั้นเมื่อกี้นี่ของงวดที่ออกไปแล้วเมื่อกี้นี่งวดนี้ นี่หกเก้าสี่เก้าเก้าสองเก้าเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เนี่ยเบิ่งน้ำกัน เอาไปแนมมึงก่อน แต่ว่าวันหนึ่งกันพอที่ซื้อหลายคักเด้อเลขกัน ซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดกลายเป็นหนึ่ง แล้วเบิ่งงวดสิมามันสิแม่นบ่ค่ามันเข่าเนาะ เอฟ ซี เนาะ กะเบิ่งแนมกันใส่หลายๆหม่องเบิ่งกันเบิ่งน้ำกัน
นี่เด้อค่ะ เอฟ ซี เลขรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ
งวดมึงเห็นบ่มันออก สามเก้า ห้า
สามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า เลขล่างออกห้าแปดจ้ะ เลขหน้า สองแปดเก้าแปดห้าเก้า เลขหลังสี่หนึ่งสามห้าศูนย์แปดสี่หนึ่งสามคนสิถูกหลายอยู่เดิเนาะ วันสงกรานต์
นี่แหละมันเลขคอยซื้อสิบสี่มันไปออกแล้วดิ
เลขพออุทิศไปอยู่เลขหลังสี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามสามหนึ่งสี่
โอ้ย
เลขเขาเปลี่ยนมาตวัดเบาเทาเวสสุวรรณบ่
จ้ะ
สามหนึ่งมาออกลอตเตอรี่
ออกลอตเตอรี่อีหลี
สามหนึ่ง ห้าห้าสามหนึ่ง เขาก็ซื้อสิบสี่สิบห้าสิบหก ลาดใบมันไปออกลอตเตอรี่
แต่ว่าเก่าหนึ่งเก่านี่ที่น้องงวดนั่นเพิ่นฝันว่าอัน้จูงแขนที่มังกรมาออกน้ำหลังอีหลี
โอ ยฝันว่าจูงแขนที่ปังกรออกน้ำหลังรหัสเพิ่น
เก่าหนึ่งเก่าเต็มเต็มเลยค่ะ
เก้าหนึ่งเก้า
แม่พิมพ์ก็บ่ได้ตามแล้วเนาะ
ตามนั้น คนละงวดแล้วเนาะ
คนละงวดแล้วก็ถิ่มไว้
แต่ว่าอันก็มีเอฟ ซี ผู้เพิ่นตามอยู่ด้วยเหรอแม่พิมพ์
มีคุณแม่เพิ่นตามอยู่เพิ่นถูกเพิ่นโทรมาดีใจเมื่อวานนี้
เพิ่นถือหลายอยู่เนอะ
แต่ว่าห้าแปดนี่ก็มีอันพอ เอฟ ซี อยู่กรุงเทพเพิ่นว่างวดนี้มันสิมาห้าแปดมันถือเพิ่นถืออีหลีเด้ ที่เพิ่นอันคอมเมนต์เข้ามาที่เพิ่นส่งไลน์ให้แม่พิมพ์เบิ่งนั่นล่ะ
ของมาเพิ่นว่าเลขเลขอยู่นำแม่พิมพ์แล้วออกขั้นนี้แหละยังขั้นนี้เพิ่นว่าแม่นบ่
ห้าแปด เพิ่นว่าห้าแปดคักๆงวดนี้เพิ่นก็ ถืออีหลีนั่นล่ะ แต่ว่าเลขแม่พิมพ์ฝันว่าฟ้าผ่าพุ่นมันไปอยู่เลขหน้าพุ่นนะ เบอร์โทรศัพท์แปดเก้าห้าอันเป็นแปดห้าเก้าว่าซั่น โอ้ย แต่ว่าเก้าหลายอีหลีจ้ะเก้า เก้ากับแปดหลายอีหลีงวดนี้ พุ่นนะข้างบนก็มีแต่เก้า เลขรางวัลที่หนึ่ง
บ่เป็นบ่เป็นหยังงวดนี้บ่ถือมันเอาใหม่
สามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าแต่วันก็เป็นเลขกันเขาเจ้าเนาะก็ซื้อบ่ได้กัน
มันกัน
เอฟ ซี ก็ว่าอยู่
แปดห้า
ก็เว้าขึ้นมาก็กันแล้วห้าแปดห้าเก้าจ้าก็สิมีกำลังใจอิหยังไปซื้อก็บ่อยากซื้อหัวหามันเลยพิมพ์ว่า
มาซื้อก็ซื้อพอได้ฟัง
หมู่อัน
ซื้อพอได้ฟัง
เอฟซีเพิ่นก็วิ่งเอาเพิ่นว่าซื้อบ่ได้หนูก็วิ่งเอาแม่ว่าซั่นเพิ่นก็ถูกจ้ะ โอ้ย เอ้าตามบ่ทันดอกของบ่มีหักจ้ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเล่นเพื่อความสนุกสนานเด้อค่ะอย่าไปซีเรียสมัน จ้ะ
ซื้อตัวละเล็กๆซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้พอได้ฟัง
คือ เล็กๆน้อยๆไป
บ่แต่ว่าก็บ่ทันได้ตรวจอยู่เด้อลอตเตอรี่บ่มันถือรางวัลที่สองอยู่ก็บ่จัก
ถือก็ถือตัว คุณแม่อันอยู่อันอิหยังก็ว่าสิโอนเงินมาให้ไปทำบุญเพิ่นว่า ก็ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อคันสิโอนอีหลีแม่พิมพ์ก็จะเอาเลขบัญชีของอันทางวัดเพิ่นพุ่นล่ะให้โลดแต่ว่าแม่พิมพ์ก็ นี่ล่ะงวดนี้ก็จักจั่งใดเนาะ ก็ให้โชคให้มาน้ำกันไหมค่ะงวดสิมานี่จังได้ก็ติดตามให้กำลังใจกันไปเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจคอลลาฟิลก็ทักมาเด้อเหมิดยังน้อคุณแม่ เอฟ ซี แม่พิมพ์นั่นนะ
เบิดจังได้ขวดนึงมันกินได้ห้าหกเดือนไม่ได้ไปเบิดไว้ว่าป่านนั้น
<laughs> ผู้ขายก็อยากขายว่าที่ผู้ซื้อก็บ่ทันเบิดง่ายดอกจ้าว่าซั่น
<laughs> มันบ่เบิดง่ายขวดนึงกินห้าหกเดือนพุ่นเนาะเครื่องปีพุ่นเนาะ
แต่ว่าก็ว่าสุขภาพดี
ให้รวยไม่พิมพ์มัน ห้าแปดตรงๆเลย นี่แหละช่องมันเข่า นี่ห้าแปดตรงๆเลย บานนี้ ของเดือนเมษา อันนี้ของเดือนพฤษภา นี่แหละไม่พิมพ์ นี่มาเอามองนี่นี่นี่มองจุดนี่ จุดที่เขาหาแปดมันนึง นี่แหละ อ๋อพระอาทิตย์เขียนผิดตัวนี้ไม่พิมพ์พระอาทิตย์เขียนเป็นเจ็ดศูนย์ว่าสั่นเป็นเขียนเป็นเจ็ดแปดเป็นเจ็ดศูนย์ <laughs> บ่เป็นหยังเบิ้งใส่กันอยู่นี่เอาบ่เป็นหยัง
นี่เราจะช่องนี้จ้ะที่มันเข้าเด้อค่ะเด้อ
อืม อืม
เบิ่งเอาจ้ะ
เป็นแล้วแต่ว่าพระอาทิตย์ว่ามักเก้าสอง กับเจ็ดแปดมันเป็นเจ็ดศูนย์
ช่องนี้ละจ้ะที่มันเข้าดีๆเนาะ
อืม
ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคมาเด้อจ้ะ มีหยังก็ให้กำลังใจกันไปเด้อค่ะผู้ใดฝันดีฝันได้ผู้ใดโศกได้หมานก็แสดงความยินดีน้ำกันเนาะค่ะเนาะพ่ออุทิศก็แม่พิมพ์ก็ ช่วงนี้ก็ยุ่งยากบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อค่ะจังใดก็มีหยังก็โทรมาหาได้จ้าผู้ใดสนใจคอลลาฟิล สุขภาพดีแบ่งปันกันเนาะค่ะ ก็โทรมาหาแม่พิมพ์ได้เด้อจ้าเด้อคุณแม่ เอฟ ซี จังใดก็ได้มีหยังก็ อุดหนุนแม่พิมพ์เด้อแต่ว่างวดสิมานี่ก็จังใดให้โศกให้มานํกันค่ะงวดนี้แม่พิมพ์ก็จุกคือกันละจ้ะบ่อยากเว้าหลายดอกค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็จะลง เลขปฏิทินให้เป็นแนวทางแนมเบิ่งนำกัน ช่องที่เฮาอั่นลงให้เบิ่งมันบ่ออกมาออกอีกช่องนึงเด้อค่ะจักไผสิไปตามทันเนาะแต่ว่างวดนี้ก็แนมเบิ่งนำกันต่องวดเด้อค่ะ นี่ล่ะจ้ะพ่ออุทิศเพิ่นเขียนให้เด้อค่ะนี่บ่พ่ออุทิศ
นี่ล่ะเขียนนี่ล่ะเขียนตันท้ายอยู่ปฏิทินแล้วมันเข่าเมื่อกี้นี่มันเข่าห้าแปด มันเข่าห้าแปดตรงๆเลย ผู้เบิ่งในปฏิทินก็สิรู้จักทวัน ไม่พิมพ์ เฮาไปตามเลขงวดที่แล้วไม่พิมพ์จำเลยบอกเลขกันอยู่วัดที่วัดอัน
แม่น
ปูอันพระอาจารย์เพิ่นฝันเห็นทิพย์มังกร มันมาออกน้ำกลเฮา
คือว่าซั่นเนาะ
ซื้อบักยังคักเลยดินี่
เก้าหนึ่งเก้า
แต่ว่าก็มีผู้ถือคือเก่าผู้เพิ่นผู้เพิ่นว่าตามนะไม่พิมพ์เพิ่นตามผู้เพิ่น
เพิ่นตามเพิ่นก็ได้จ้ะได้ทั้งสามตัวเลยค่ะ รหัสเพิ่นออกอีหลีเนาะค่ะเนาะ
มาเพิ่นออกอีหลีบ้านนี่ยังนี่นี่ไม่พิมพ์นี่พอที่บ้านยังรหัสนี่ที่บ้าน วันเกิดเพิ่น
ค่ะ จ้ะ
วันที่ยี่สิบเก้า นี่พิมพ์จับตาเบิ่งดีๆเด้อจับตาเบิ่งน้ำกัน ก็พอที่
เลขมันจะมาตามคลองเพิ่นละเด้อค่ะ
อืมมันสิมาตามคลองเลย
ตามคลองของเพิ่นเด้อค่ะบ่แม่นคลองของเฮาเด้อค่ะ
ตามคลองของเพิ่นเลย เออ เฮาตามเลยบาดเฮาเฮาบ่ต้องไปคิดอย่างอื่นเลย
เดี๋ยวนี้ ตามคลองน้ำเพิ่นโลดจ้ะ
แต่พอที่ว่าสิไปจัดไว้เลยสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เล่นตัวนี้นี่ไม่พิมพ์
นี่ล่ะค่ะ
นี่ล่ะเบิ่งไว้ลวดเอฟซี
กับตัวใดอีกพออุทิศคิดมักคิดว่า
พอที่ก็สิมากนี่แล้วนี่ มากนี้ เว้าเด้อเว้าซื่อๆจังซี่มากดีกับสิตามนี่คือเก่านี่เพราะว่าที่สิตามนี่คือเก่านี่เลขนี่ มันคือซื้อหลายถึงหนึ่งเจ็ดเก้า
เก้าเกียรติมันก็เป็นเก้าหนึ่ง
อืม กะจังว่านั่นล่ะนี่เลขหนึ่งนี่นี่ล่ะนี่พออาทิตย์มักแห้งนี่เลขว่าหั่นซื้อไว้แต่ตองวดเลย
ดูเลขพออุทิศน่ะนะ เว้ากันอยู่ว่าอันเก้ากับอัน
อันหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดนี่ตัวเดียวกัน
เก้าเออหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
เฮาเฮาบ่เอาหนึ่งใส่บ่ เว้าแล้วก็เซย ใส่แต่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอย่างเดียว แต่ว่านี่ล่ะปกติก็สินี่ล่ะสิซื้อ สิซื้ออันนี้ละไว้ ลอตเตอรี่มากก็สิไปหาซื้อไว้เลย
จ้ะให้โชคให้มานำกันทุกคนเนาะเพราะที่เนาะงวดสิมานี่
นี่ล่ะ
ออกวันที่สองเนาะค่ะ
ที่สองมันแรงงานมันบ่ออกมันก็สิมาออกวันที่สอง
วันแรงงาน
มันแรงงานวันที่หนึ่งเนี่ยเดือนพฤษภา
จ้ะ
นี่ล่ะเบิ่งน้ำกันนะ เอฟ ซี เด้อเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
แนมนำกันต่องวดเด้อค่ะ
ตัวใดบ่มักเฮาก็ตัดออกเด้อ เอฟ ซี เด้ออยู่ในนี่ตัวใดบ่มักเฮาตัดออก ตัวใดเฮามักเฮาซื้อโลด มันสิแปลหยังเก้าเป็นหยังมันเก้าเป็นหกนำอยู่บ่ สองเป็นหยังมันสิไปแปลจังสิบ่ก็จังสิเฮานี่นี่เอาแต่ว่าเจ็ดเป็นหนึ่งตลอดเลข ปกติซื้อเจ็ดเป็นหนึ่งตลอดเลย
ของแม่พิมพ์ฝันว่าฟ้าผ่านี่ก็คัก
แต่มันก็ออกเลขรถปกติแล้วว่างวดนี้ก็ได้
แปดเก้าห้าเลขแม่พิมพ์มันก็หมุนซื้ออยู่หั่นก็พอได้ซื้อขนมน้อยๆนั่นล่ะจ้ะ
ออกห้าแปด มันได้อยู่แล้วมันได้บ่ได้หลายที่มันบ่มัก นี่ล่ะเบิ่งอืม
ไก่โซกให้มาน้ำกันเนาะค่ะงวดสิมานี่
อืม แนมเบิ่งน้ำกัน
แม่เบิ่งน้ำกันจ้ะ
เอานี่ฟันธงให้เลขตัวนี้นี่นี่ ตัวเดียวอันนี้เบิ่งเป็นเป็นแนวทางซื่อๆดอกอันนี้อันอันบ่มักแต่ว่าตัวนี้ตัวเดียวเลยเก้าสอง
จ้ะ
พอมันออกรหัสเพิ่นแล้วมันยังวันที่ เห็นบ่วันนึงออกสิบแล้ว ออกสิบแล้วกับมา ออกรหัสลูกไส้ ยังวันเกิดลูกไส้
ตามคลองเพิ่นแล้วค่ะบ่ต้องตามคลองเฮาแล้วตามคลองเพิ่นโลดจ้ะ
<laughs> ตามคลองเลยเขาบ่ต้องไปหามึง ตามมองเพื่อนมานั่นแหละในพิมพ์
ตามคลองผู้ใหญ่โลดค่ะบาน
ผู้ใหญ่รถ
สนใจคอลลาฟิลคอลลาเจน ดี เอส จี ก็ทักมาเด้อค่ะสบู่ผิวสวยหน้าใสเนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์ก็ไปส่งให้ตลอดเด้อค่ะ สนใจก็โทรมาตามเบอร์แม่พิมพ์ลงให้นี่ละจ้ะ สดชื่นแจ่มใสไปนำกันค่ะมือซ่าเท้าซ่าก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วหายแล้วจ้ะแม่พิมพ์มัน เลือดลมก็ไหลเวียนดีผิวพรรณสดใส สวยจากภายในสู่ภายนอกเด้อค่ะคอลลาฟิลคอลลาเจน ดี เอส จี สบู่ผิวสวย สนใจกระทักมาเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ